สารเติร์นอยู่ยั่งยืน
บอกสักคำคิดถึงพี่ไหม
อิจฉาคนมีคู่
มอบดวงใจ ให้เธอเก็บไว้
ความรักเอ่ยที่เคยให้ไป ยัง เก็บไว้ในใจหรือเปล่า
เก็บไว้นานเลย ฟัง
ไม่ได้เจอกี่ปีแล้วเนี่ย
ทะเลไกลพ้นจะไป ยากเพียงใด ไม่เคยเหนื่อยล้า
คอยนับคืนนับวันและเวลา วัน วิวาฟ้าดินคงช่วย
ฉัน รักเธอที่สุด
จริงนะ
รักเธอที่สุด
รักแต่เธอเพียงผู้ เดียว
แม้นสายทานไหลเชี่ยว หนทางแสนเปรี
รักหนึ่งเดียวสายสัมพันธ์
ยว ถึง เขาจะขวางกัน พี่ไม่ เคยหวั่น
สู้ฝ่าฟันไปหา เธอ
ขอ เธอจงโปรดเข้าใจ
เข้าใจจ้า
ไม่ขอรักใครนอกจากเธอ
ปากหวาน
จริงๆสิพี่นับวันรอคอยเวลามาเจอกันอีก
เราก็รอคอยครั้งแรกเลยเนี่ยในรอบกี่ปีแล้วเนี่ย
นานมากแล้วนะ น่าจะ5-6 ปีแล้ว
โอ้ยดีนะที่ยังรอเนี่ย
พอได้หญิงแล้วลืมเพื่อนนะ
จ้าจ้า
ไปรับค่าแชร์ก่อน
ขอบคุณนะคะ
เปลี่ยนถ่านไม้สีเหลืองให้ด้วยครับขอบคุณมาก
บอกสักคำคิดถึง พี่ไหม มอบหัวใจ ให้เธอเก็บไว
ของหนูเหรอ้ฮะ ขอบคุณฮะ
ความรักเอ่ยที่เคยให
ขอบคุณเมื่อวาน
้ไป
ดีเว้ยนะครับ
ยัง
ขอบคุณครับ
เก็บไว้
ชื่อ
ขอบคุณครับ
ในใจหรือเปล่า
ฟังทะเลไกลโพ้นจะไป
FC คมคายก็ใจดี
คุณแม่นะคะ
ยากเพียงใด ไม่เคยเหนื่อยล้า
คอยนับคืนนับวันเวลา
จริงนะ
วัน วิวาฟ้าดินคงช่วย
เอ๊ะอิจฉาเหลือเกิน
ฉัน
อิจฉาอะไร
รักเธอที่สุด รักเธอที่สุด
รักแต่เธอเพียงผู้
โอ้
เดียวเชื่อไหม
จริงนะ แม้นสายทานไหลเชี่ยว หนทางแสนเปรียว
รักหนึ่งเดียวสาย สำคัญ
ถึงเขาจะขวางกัน พี่ไม่เคยหวั่นขอขอบคุณครับ
สู้ฝ่าฟันไปหา
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เธอ
ขอเธอ
มาไวแท้
โอ้ไม่อยากลงเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งลง
ขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลน้ำใจครับที่มอบให้กับ
อันนี้
ขอบคุณค่ะ
พระเอกอาร์มประเสริฐศักดิ์รักศิลป์ของเรานะครับ
มึงไม่ว่างเดี๋ยวกูเกี้ยวให้กล่าวให้ก่อน
อ๋อขอบคุณนะครับแม่ฝนนะครับเดินทำเบิร์ด
ขอบคุณคุณแม่ฝนด้วยนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอเธอจงโปร
โอ้โหตายแล้ว
โอ้ยลูกคอเก้าชั้น
เนี่ยขนาดนี้แล้วว่าจะยอมไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็ตายแล้วพี่ มาอีกแล้วหนูคุณแม่
อันนี้ลูกคอหรือลูกคลื่นเนี่ย มาเลยนะฮะมาเลยนะฮะยินดี
ขอบคุณนะครับ
สงสัยวัน
รับ
ขอบคุณครับ
นี้ไม่ลงแหละเพลงเนี้ย
ยินดีรับไม่มียั้งเลยนะฮะมาเลยนะฮะเจ้าภาพนะฮะ
ครับ มาได้เลยนะครับรับไม่อั้นเลยนะครับเพราะว่างานไม่ค่อยมีครับ
นะฮะ ครับอย่าไปพูดอย่าง
สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ
บอกให้เบิร์ดหางานบ่อยๆนะ
ขอบคุณนะครับไปร่ำรวยร่ำรวย
เบิร์ดหัก
เช็ค
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ไม่ดังอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
เจ มีงานครั้งเก่าใจติดต่อได้นะครับติดต่อขอนำบัตรด้านหลังเวทีได้เลยนะครับผม
ครับผมนะฮะทีมงานเปลี่ยนฐานมาให้หน่อยนะฮะ
ขอ เธอจงโปรดเข้าใจ
ว่ายังไงจ๊ะ
ไม่ขอ รักใครนอก
พบกับดาวร้ายฝ่ายหญิงน้องปิงกี้อู
จากเธอ
ว้าย
มามิ